ขัวแล้วตุ๊กครับ ขั่วหนูครับพี่น้องขั่วหนู มามามาเดี๋ยวสับก่อน ผู้ใดอยู่ใกล้มาเด้อ พัทยาครับมื้อนี้ครับขั่วหนูครับ สับก่อน เอาสูตรแบบสับละเอียดนะครับ ขั่วหนูครับเบิ้งพักเบิ้งพักเนี่ย พักใส่ขั่วหนูเตรียมพร้อมนี่เครื่อง ครับ ขั่วหนูครับ อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากสับเสร็จแล้วนะครับ สับหนูเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาขั่วพี่น้องครับ ขั่วแห้งกันด้วยครับเออ มันสิบข้าว ขั่วแห้งก่อน ขั่วครับขั่ว
เอาเนาะเอาเนาะ
ขั่วมันแห้งก่อน
นี่บอกเอิญขวหนู
ขั่วหนูเนี่ย นะครับขั่วหนู
พี่พี่เอาหนูไหม
อ่าพอเอาไปขั่วหนูนะครับให้มันแห้งนิดหน่อยแล้วนะครับ เครื่องเขาตำไว้ครับเนี่ย ครับเครื่องเขาตำไว้ครับนี่ พริก พริกแห้งนะครับพริกแห้ง มี ต้นมีหอมแดงตะไคร้
ใช้ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะครับ เอ่อโอ้
นี่
ใส่เยอะลืม
ใส่ใส่ใส่หลายพอ
<laughs> อ่ะใส่หลายแซ่บหลาย
เห็นบอกบอกว่ามีทั้งมิซูบิชิโตโยต้า
นี่เอาไปครับนี่
อ่า อีซูซุ
นี่ครับขั่วแห้งก่อน
ฟอร์ดปาเจโร่ยังอยู่นี่หมดนั่นแหละอะ
<laughs> นี่หอดรถเด่นหมดแล้วครับ
เออ
<laughs> เอาใส่กลับไป บูฟังเสียงคอเลย
อย่าลืม อย่าลืมแถมบีเอ็มน้ำพร้อมเด้อ
<laughs> นี่ครับ
โอเคเดี๋ยวค่อยมาแจกกันนะพี่น้องเด้อ
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะคู่สักคู่ไว้ท้ายไหม อ่าหลังจากขั่วใส่เครื่องครับเติมน้ำลงไปก่อน เติมน้ำลงไปพอประมาณ นะครับ อ่ะ ผมใส่หลาย เร่งไฟไปครับ เอา หมอเดือดไงเอาลูกโดดเติมไป โอ้ โอ้ อ่ะหลังจากหม้อเดือดได้ที่นะครับ ตั้งไว้สักครู่แล้ว เดี๋ยวว่าใส่ผักครับบัด นี่ เครื่องครับ ประกอบด้วย ต้นหอม ครับ นี่มีผักไส้พร้อมผักไส้ใส่ผักกระแยงครับพี่น้องอืมผักกระแยง มามามา ใส่บาดนี่ ใส่ไปเลย นี่ใส่ไปเลยครับ ใส่เข้าไป อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพี่น้อง อุ้ยหอมครับพี่น้องหอม หอมหอมปะ
หอมตัว
เว้ย
แต่หอมหลายๆมันก็หอมตัว
<laughs> แซ่บแซ่บอุ้ยพุ่นน่ะ เบิ้ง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  เดี๋ยวซิมกันซิมกัน อุ้ย ซิมกันได้อพี่น้อง เป่าเด้อมันฮ้อน
ขาดยัง
อุ้ย
ขาดหอมบ่จะเอาให้
ไป ไปพุ่นน่ะซิมที่ละเอา ซิมเนี่ยซิม
ขาดหอมบ่
ไปมีหลายแล้วหอมมันไว้เดี๋ยว นี่ครับพี่น้องหลังจากขัวแล้วนะครับ ขัวแล้วนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิมอีกที่หนึ่ง ซิมที่หนึ่งครับพี่น้องครับ โอ้ยจับโอ้ย
มาเบิ่งทางนี้นะ หลังจากคั่วหนูแล้วหลังจากคั่วทานให้กินได้แบบนี้
อืม
อะ
อืม
ย่างทานได้เนี่ย
ตามไปครับพี่น้องครับนี่
อะ
จวด
มาเบิ่ง
ดับกินข้าวพี่น้องครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกดดาว กดหัวใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ